ทุกคนมาลองทายกันดูค่ะว่าบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่ให้ถึง หกสิบ ตารางวานี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่คือหมู่บ้าน
นี่
Chaiyaphru รังสิตคลองสี่บ้านเดี่ยว หกสิบ ตารางวาขนาดกำลังดีมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวที่อยากขยับขยายจากคอนโด
ขนาด
หรือว่าอยากได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมบรรยากาศรอบบ้านนะค่อนข้างที่จะเงียบสงบเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ
บรรยากาศ
เพราะในซอยมีเพียงแค่สี่หลังเท่านั้นหน้าบ้านนะคะสามารถจอดรถได้สองคัน
หน้า
เข้ามาภายในโถงกลางบ้านนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างโปร่งนะคะ แสงเข้าดีมากๆกระจกรอบๆนะคะทำให้บ้านดูโล่งชั้นล่างนะคะ
มี และ
จะมีครัวแยกเป็นสัดส่วนนะคะ ชั้นหนึ่งจะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องค่ะด้านบนชั้นสองนะคะ
ส่วน
จะมีทั้งหมดสามห้องนอนในส่วนของห้องนอนใหญ่จะมีระเบียงและห้องน้ำภายในห้องนะคะ
ค่ะ
ที่สามารถทะลุหากันได้ทำเลที่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็ดีมากๆ ติดถนนรังสิตนครนายกอีกด้วย หลังนี้นะคะ เพียง สามจุดเก้าเก้า เท่านั้นได้บ้านเดี่ยวทำเลดีแบบนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะใครสนใจนะชมบ้านจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รีบ inbox มาหาเราได้เลยค่ะ